อ่ะพี่แคทค่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องคดีนิดนึงค่ะพี่
จ้ะ อ๋อ เรื่องร้าน ร้านทำเล็บใช่ไหมคะร้านทำเล็บก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่
ร้านทำเล็บใช่ค่ะ
เอ่อ ให้ ก็ได้เข้าไปคุยกันมาส่วนหนึ่งแล้วอะค่ะ เมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็ ก็กำลังตรวจสอบอะไรหลาย ๆ อย่างว่า เอ่อ มันมีความเป็นมายังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็ได้ลงทุนค่อนข้างเยอะ ก็อยากจะรู้เห็นชัดเจนว่า เงินที่เราลงทุนไปเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตรวจสอบตรงนั้นแล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างพร้อมอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคงจะแถลงทีเดียวเลยอะค่ะ อือฮึ
ในส่วนของคดีความทางทนายเขาว่ายังไงบ้างนะคะ
เอ่อ ก็ ก็ ก็ยังคุยกันอยู่อะค่ะ อย่างที่บอกว่าก็กำลังดู กำลังตรวจสอบอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่
ส่วนตัวเรากังวลไหมพี่แคทพอมันเป็นเรื่องของคดีความขึ้นมา
ใช่ เอ่อ ตอนนี้มันไม่ได้ คือยังไม่มีการฟ้องร้องกันหรืออะไรอย่างงี้หรอกค่ะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ยก็อยากจะคุยกันเจรจากันให้มัน ล เอ่อ ลงเอยไปด้วยดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่อยากจะให้ถึงแบบจะต้องฟ้องร้องกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่า เอ่อ มันก็น่าจะไกล่เกลี่ยกันได้อยู่แล้วอะค่ะ อือฮึ
แต่ส่วนตัวเราก็จิตใจเราก็ยังบอกว่าเออยังสามารถจะคุยกันได้เนาะเรื่องนี้
มันก็คุยได้ค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่า คือต้องการความชัดเจนว่าลงทุนกันไปเยอะขนาดนี้แล้วเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพราะว่าคือแคทเองก็ เอ่อ แคทก็ให้เขาบริหาร เพราะว่าตอน ตอน ตอนตั้งแต่แรกเลยก็คือ ก็คุยกันว่าโอเค เขาจะเป็นฝ่ายบริหารเองเลยว่า อ่ะ โอเคได้ เพราะว่าส่วนเราต้องถ่ายละคร สาม เรื่อง ตอนนั้นก็เลยแบบทำงาน เจ็ด วัน
อืม
ไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือเขาก็จะบอกเออมันมีตรงนี้ตรงนี้นะ อ่ะโอเคก็โอนไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ อืม ก็เลยแบบเอออยากได้ความชัดเจนนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่มี ไม่มีกำไรเลยเหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ก็แปลว่ายังมีหลายจุดที่มันยังไม่เคลียร์กัน
ยังไม่ชัดเจนใช่ค่ะ ใช่
จริงๆได้มีโอกาสคุยกันบ้างไหมคะก่อนที่จะ
ก็แค่นั้น เออ
เป็นเรื่องเป็นราวขึ้น
ได้คุยกันแล้วก็ไม่ ไม่ มันไม่ลงเอยกันสักทีก็เลยอ่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นให้ ให้ทนายเข้ามาคุยดีกว่า แล้วก็ให้ทนายคุยกัน อือหือ
จะนัดคุยกันอีกครั้งเมื่อไหร่คะพี่
ตอนนี้ยังค่ะยังก็คือตอนนี้เนี่ยก็
ยังเลย
เอ่อ กำลังให้ทนายเขาตรวจสอบหลายๆอย่างอยู่ ใช่ค่ะ
คือเราก็อยู่ในช่วงการแบบรวบรวมหลักฐานรวบรวมข้อมูลอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เพราะว่าทาง ทาง ทางแคทเองแคทก็มีหลักฐานทั้งหมดอยู่แล้วที่แคทมีอยู่ แต่ว่าก็นี่แหละค่ะ ก็มาดู มาดูบัญชีดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าเกิดอะไรขึ้น อือหือ
ในส่วนตัวพี่แคทอยากให้มันจบที่แบบไหน
ก็คืออยากจะให้มัน ให้มันแบบคุยกัน แล้วก็แบบ เออ โอเค เรา เราโอเคทั้งสองฝ่ายกับตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่ต้อง คือไม่อยากจะให้มันยืดเยื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยากจะให้มันตกลงให้ได้
อืมก็คือยังไม่อยากให้ถึงขั้นต้องฟ้องร้องต้องขึ้นศาลอะไรกันเนาะ
อือหือ ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่
คิดว่าจะเคลียร์กันได้ไหมคะ
หวังว่าค่ะ <laughs> หวังว่าจะเคลียร์กันได้ค่ะ
แต่เห็นฝั่งนู้นสัมภาษณ์แล้วใช่ไหม คะพี่แคท
อืมก็ก็ยังงงๆในบางเรื่องที่เขาพูดออกมา อย่างเรื่องเรื่องบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแคทเป็นคนแนะนำเองไม่ใช่ว่าแคทไม่รู้
อืม
คือแคทเป็นคนแนะนำให้เขาเปิดบริษัทเพราะว่า พอขยายกิจการปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องของเงินเข้ามาแล้วมันน่าจะหมุนเวียนกันค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเปิดบริษัทดีกว่ามันจะได้มีความถูกต้องทางสรรพากรทางภาษีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะได้ไม่โดนทีหลังอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกว่าเฮ้ย พี่ว่านะเราเปิดบริเป็นเป็นเป็นรูปแบบบริษัทไปเลยดีกว่าแล้วก็ทุกอย่างบัญชีอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ถูกต้อง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงที่แบบว่าที่แคทบอกว่าแคทไม่รู้เรื่องไม่จริงค่ะอันนี้แคทรู้แคทเป็นคนแนะนำเอง แต่นอกเหนือจากนั้นก็มันมีอีกหลายๆจุดที่แบบอืมไม่ใช่
แต่ แต่เขาก็บอกว่าพี่แคทเป็นคนไปขอเขาหุ้นเองในคำพูดเขาเหมือนกับว่าเหมือนไปขอเขาอะเออ
อืม คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยการขอหรือไม่ขอเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือ เงินหายไปไหน
เออ
แค่นั้น
เออ
แค่นั้นเองคืออยากต้องการความชัดเจนไม่ได้บอกว่าโกงไม่ได้อะไรนะแค่อยากความอยากได้ความชัดเจนทั้งหมดว่า เฮ้ยเราลงทุนกันเยอะขนาดนี้แล้วไม่มีเงินเข้ามาเลยเหรอเพราะว่าแคทไม่ได้รับเงินสักบาทหนึ่ง
เออ
เลย จากจากร้านนี้ก็เลยแบบมันเป็นไปได้ยังไง
แล้วรู้สึกยังไงที่เขาบอกว่าพี่แคทหาว่าเขาโกง
ไม่ได้พูดเลยไม่ได้บอกเขาเลยว่าไม่ไม่ได้พูดคำว่าโกงไม่ได้ว่าเฮ้ยเปิ้ลโกงนะหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่เลยค่ะคือแค่บอกว่า เราลงทุนแต่ไม่ได้เงินคืนมาสักบาทแค่นั้นเองแล้วก็อยากได้ความชัดเจนถ้ามีความชัดเจนทุกอย่าง แบบโปร่งใสทุกอย่างโอเคปุ๊บเนี่ยก็จบ
อืม
พี่แคทลงทุนกับร้านนี้ไปเท่าไหร่อ่ะ
สี่ล้านกว่าค่ะ
สี่ล้าน
คนคนละสี่ล้าน
สี่ล้านกว่า
คนละสี่ล้าน
ทางฝั่งนู้นไม่ไม่ไม่ทราบค่ะ
แต่ของพี่แคทคือจ่ายไปสี่ล้าน
ใช่ค่ะใช่
ตอนนี้ได้คืนครบไหมคะพี่
ไม่ได้อะไรคืนมาเลยค่ะยังไม่มีอะไรสักบาทเลยไม่มีเลยสักบาทไม่มีเลยค่ะนั่นแหละค่ะถึงถึงต้องการความชัดเจนว่า
ยังไม่ได้คืนก็คือเราก็สูญเงินไปเหมือนกัน
เกิดอะไรขึ้น
เออ
มันไม่มีเลยเหรอเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีอยู่ช่วงนึงที่มีลูกค้าเข้ามาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ เป็นไปได้ยังไงที่ไม่ไม่มีไม่มีรายได้กลับเข้ามาเลยเหรอมีแต่ออกอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว แล้วที่ไปขอเขาหุ้นด้วยก็คือไว้ใจหรือสนิทกันใช่ไหมคะหรือถึงได้
ไว้ใจ คือจริงๆแล้วเนี่ยคือ เริ่มต้นตรงที่ว่ามันเป็นร้านเล็กๆเลยแล้วลูกค้ามันก็เริ่มเข้ามาแล้วแบบมันแออัดคือไม่มีที่เดิน
อืม
ลูกค้ามาแค่สองคนก็ไม่มีที่เดินแล้วพนักงานก็มีเพิ่มไม่ได้ก็เลยแบบเฮ้ยเราก็ต้องมีสเปซให้มันเยอะกว่านี้เพื่อที่จะรองรับลูกค้าเพราะบางทีลูกค้ามาปุ๊บอยากทำปั๊บ ก็ไม่มีที่ที่จะนั่งแล้วอ่าโอเคถ้าอย่างงั้นควรที่จะขยายไหมเขาก็เห็นด้วยว่าการขยายบอกโอเคถ้าอย่างงั้นพี่ในเมื่อพี่ก็ทำเล็บอยู่แล้วพี่ทำบ่อยแล้วมันอยู่คือฝั่งตรงข้ามที่เราออกกำลังกายอยู่แล้วเราออกกำลังกายด้วยกันด้วยอะไรอย่างงี้ ก็เลยบอกเฮ้ยถ้าอย่างงั้นพี่หุ้นด้วยได้ไหม ก็คุยกันไปคุยกันมา อา ในที่สุด อา โอเค ก็ตกลงกันว่า โอเค ถ้าอย่างงั้นพี่แคทหุ้นด้วยนะ พี่แคทหุ้นคนละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อา โอเค เราก็แฟร์ ๆ เขาเปิดร้านอยู่แล้ว เขาก็บอก เออ พี่ร้านนี้ก็ ก็พี่ก็ต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ ได้ โอเค พี่ก็ใจด้วย อา โอเค คุณลงทุนไปเท่าไรมา เอามาให้ดู ฉันก็ลงทุน ห้าสิบ เหมือนกัน อา เราก็แฟร์เหมือนกัน คือก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวก่อนนะ การที่เราแบบว่า เฮ้ย เราอยากหุ้นด้วย หรือ หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่เกี่ยวแล้ว มันคือการที่ว่าเราบริหารกิจการของเรายังไงให้มันประสบความสำเร็จ แล้วก็มีรายได้เข้ามาให้เราสองคน ซึ่งอย่างที่บอกว่าแคทก็ไว้ใจเขา การบริหารคือเขาไม่รู้ว่าอาจจะเก่งหรือไม่เก่งไม่รู้ แต่เราใจกับเขาไปแล้วอืม
แต่สุดท้ายนี้ก็หวังว่าอยากจะจบลงด้วยดี
หวังว่าก็ หวังว่าจะจบเคลียร์ให้
เคลียร์
ให้ ให้จบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่สถานะตอนนี้คือถอนตัวออกมาออกมาแล้วใช่ไหม
ยังเป็นหุ้นอยู่ค่ะยังเป็นหุ้นอยู่แต่ว่าการเป็นกรรมการคือ
อ๋อยังเป็นหุ้นอยู่ อ๋อยังเป็น
คือไม่เป็นมาพักหนึ่งแล้วอะค่ะ เพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราไม่ไหวแล้วแต่ก็ยังถือหุ้น
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ เพราะฉะนั้นนี่คือการที่เขาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเราก็ต้องรับรู้ เพราะเรายังเป็นหุ้นส่วนอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ